ป้าไม่จ้านไปใช่บ้าน อย่างฉันกันไหมแม่ตีเนาะ กูเดินตามหลังพระตุเตผู้ไป ใจกินไปยื่นบาตรว่าเจ้าว่าเต็มตุกบาตร ให้ร้อยนกวีด โยกับพระเอิญได้ฉันนกกระจอกติดโยพระตุเตพนกวีดเป็นโรคขึ้นพลูกู คนเขาก็รบปีหนุ่ยกับปลาไม่ใจเมื่อมึงงานจบยากว่าป้าไม่สวดคืนเดียว ไม่สวดแล้วจะเป็นงานศพได้ไงกูไม่เบียร์ละเศรษฐกิจปดีองค์ปันโนตังได้ไหว แต่ตำพืชได้สวดกูเปิดเป็นสีดีเหรอ พอวันเย็นลูกหลานมานั่งไหว้ตู้ลำโพงกันเต็ม วะ กูป้าวนมากลุ่มว่าเทลำโพงเจ้น้อยตากับเตียงนะ อย่าจับไม่ได้ขึ้นวันแต่ว่า จอยมันเป็นดุด ว่ามันกุดละกุดละกุดไม่จ้าล่าใช่นี่ โรปีอะไร นี่เออโอ้ร้อย ตอนนี้ปลาสุเทพเป็นปลาอันดับหนึ่งของภาคใต้เออร้อยแก แต่แกติดดีติดร้อยเออปลาบ้านเราบางทีติดแจ้เจริญพร แต่ปลาสุเทพติดเพื่อพี่น้อง สวัสดีมวลมหาประชาโยม พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่าน มานั่งกันแบบนี้นึกถึงที่ราชดำเนินไหมครับ แปดเดือนที่เราไปอยู่กับลุงกำนัน อยู่กันนานจนผมบวช เราไปร่วมกับลายรัฐบาลไปอยู่กันแปดเดือนเราสำเร็จแล้วครับเราชนะแล้วครับ ตอนเราเริ่มประท้วงยางโลแปดสิบตอนนี้สี่สิบเราชนะแล้วพี่น้อง ปาวานตุเตอ๋อ ซอยเอวังก็มีด้วยหรางจะมาประนี โรคปีอะไร โอ้พระตุเตพอแกติดแน่นมันนำเต้าแกแล้ว แต่แกแล่มันพอไหวพอดวังนี้คนแก่กวางกันนำไหลเลย โอ้นิ่มน้องแม่ทองเนื้อดีอย่าลืมลุมมานาพินี ที่เคยเชิญไปอยู่สะพานผ่านขวาอย่าลืมราชดำเนิน ที่เราเคยเดิน ขบวนชวนไป บัดนี้บวชแล้วนะจ๊ะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีละบอกพี่ได้ไหมให้เฉลิมเดินตื่นฉันและตามแม่ขวัญใจ หยุดก่อนเถิดตามไว้เดี๋ยวติดรางตั้งยันยง พอได้ห้าร่างกั้งแล้วจับไปแบบนี้ ป่าไหวน้อย อย่าแลแบบนี้นะคนดีคิ้วโค้ง ตอนนี้นายมาล้อมโรง อยู่แล้วเอวองค์ ถ้านายหนังติดราง ต้องอับปังเลิกวง ทีนี้แหละอนงจะทำยังไง ถ้าจับนายหนัง จับไปเลยแก้มขาวจับหน้าทงกับเบายาวไปขังก่อนเอาไว้ จับโทงกับยาวจับคดีอะไรจับเขาไปทำไมบอก มา จับไปทำไมแล้วคนดีบอกเถิดคนดีบอกพี่เถิดนะ จับคดีซอยเจ็ดไม่เสียตังค์นะแก้วตา หมอนวดแจ้งมาติดหลายคดีคอยละ คอยติดคอยแล่ละ รวยไร